สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคย ตอนนี้นะคะก็เจอกันเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบโมงจะ สิบเอ็ดโมงได้แล้วนะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สนามทดลองขับนะคะ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองเดินทางจากจังหวัดเชียงรายมาถึงที่นี่กันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นงานเปิดตัวสำหรับ อีซูซุตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ กับ สองจุดสอง Max Force นั่นเองนะคะ เสื้อสวยไหมคะทุกคนนะสำหรับวันนี้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของที่ปรับเปลี่ยนมานะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็คือเอาง่ายๆในส่วนของอารูปโฉมต่างๆนะคะ เหมือนเดิมเพิ่มเติมเลยคือเครื่องใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ หรือ สามจุดศูนย์ นะ สองจุดสอง นะคะ ตอนนี้แรงม้าจะมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดนั่นเอง ทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ตอนนี้รอบไวมากกว่าเดิม เร็วขึ้น แรงขึ้น และประหยัดขึ้นนั่นเอง และเพิ่มเติมกับสีใหม่นะคะ สี Air Blue นะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปตรวจรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันกับรุ่นนี้นะคะ เป็น สี่ ประตู Highlander สองจุดสอง ตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่ด้วยนะคะ ไปดูใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้เป็น สี่ ประตู Highlander สองจุดสอง เกรด M นะคะ กับสีใหม่ค่ะ สี Air Blue นะ เป็นสีใหม่ที่เพิ่มเติมมาในส่วนของ รถกระบะนะคะ ก็จะมาทดแทนในส่วนของสีเทาแลมโบนั่นเอง ก็คือต่อไปสีเทาแลมโบไม่มีแล้ว ก็จะมีสีนี้มาแทนนั่นเอง ในส่วนของออปชันฟังก์ชันรอบๆนะคะสำหรับตัวใหม่ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ จะเพิ่มเติมในส่วนของบั้นท้ายของเขานะ บั้นท้ายนะคะตรงนี้นะจะเพิ่มเติมจาก สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะคะ อืม ก็เพิ่มเติมตรงนี้มาค่ะ แล้วก็จะในส่วนของเอ่อเครื่องนะคะดูด้านในให้นิดนึง ด้านในก็ทุกอย่างก็ฟังก์ชันออปชันทุกอย่างเอาง่ายๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน อ่ะเหมือนเดิมหมดเลยนะคะด้านนอกด้านในนะคะตัวนี้ อ่ะตัวนี้ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็มาพร้อมกับ เครื่อง สองจุดสอง ซีซี นะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นะ ทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ แปด สปีดนะคะสำหรับเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเป็นเกียร์แมนนวลน่ะจะเป็น หก สปีดอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การประหยัดน้ำมันตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ลดค่า ซี โอ ทู มากขึ้นนั่นเองสำหรับตัวใหม่เน้นๆเลย รอบมาไวขึ้นแรงขึ้นและประหยัดขึ้นนะเอาหลักๆง่ายๆก็ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวปีใหม่พาท่านไปตรวจรับชมคันอื่นต่อไปค่ะสำหรับคันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะ โอเค ติดตามคันต่อไปเลยไปค่ะ พามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสอง Max Force ตัวใหม่นิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะสังเกตเลยในส่วนของฝาครอบ ตัวนี้เป็นฝาครอบมาใหม่ดีไซน์ใหม่ สองจุดสอง Max Force มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองค่ะ มารอบก็จะมาไวขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับ อีซูซุ นะคะ ตัวนี้ก็รองรับยูโรห้ามาแล้วเรียบร้อยในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาก็ยังคงจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ